พูดน้อย พูดเร็ว แล้วเงียบ จิตวิทยาของคนที่เก็บอะไรไว้ในใจ เคยสังเกตไหม บางคนในกลุ่มดูนิ่ง ๆ ไม่ค่อยพูด แต่พอถึงคราวที่ต้องพูด กลับพูดเร็ว พูดสั้น พูดให้จบไว ๆ เหมือนกลัวว่า จะพูดมากไป หรือจะหลุดอะไรออกมา จิตวิทยาอธิบายว่า คนที่พูดเร็วเพื่อจบประโยคไว ๆ อาจอยู่ในภาวะ วิตกกังวล กลัวถูกจับผิด กลัวพูดผิด หรือกลัวว่าคนอื่นจะรู้ความรู้สึกจริง ๆ ที่เขาไม่กล้าเผยแผ่ ปิดบังบางอย่างไว้ อาจมีเรื่องที่ไม่อยากให้ใครรู้ ไม่ใช่เพราะโกหก แต่เพราะกลัวว่าจะถูกตัดสิน หรือเจ็บปวดหากต้องเปิดเผย เคยมีประสบการณ์พูดแล้วเจ็บ เคยพูดจากใจ แต่ไม่ได้รับความเข้าใจ หรือโดนตำหนิ จนเลือกที่จะพูดน้อยลง และพูดเร็วๆให้พ้นๆไป ลึกลงไปอีก คนแบบนี้อาจกำลังแบกความลับในใจ ที่เขาไม่กล้าเปิดออกให้ใครเห็น บางคนแบกเรื่องของครอบครัว บางคนซ่อนแผลจากอดีต บางคนแค่รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ สังเกตคนพูดเร็ว พูดสั้นแล้วชอบเงียบ บางครั้งเขาไม่ได้อยากตัดบท แต่เขาแค่ไม่อยากเปิดใจ สรุปสั้นๆ คนที่พูดน้อย แต่รีบพูดเมื่อมีโอกาส มักซ่อนเรื่องสำคัญไว้ในใจ ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากพูด แต่อาจเพราะเขาไม่มั่นใจว่าจะมีใครฟังเขาจริง ๆ เบื้องหลังคำพูดที่เร็วและสั้น คือเสียงในใจที่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้พูด คนพูดน้อยไม่ได้แปลว่าเขาไม่คิด แต่หลายครั้ง เขาคิดเยอะเกินไป จนไม่กล้าเปิดปากพูด และเมื่อเขาจำเป็นต้องพูด สิ่งที่ออกมาจึงเร่งรีบ สั้นและไร้ความมั่นใจ เหมือนกลัวว่าจะเผลอเปิดเผยอะไรบางอย่างที่เก็บไว้นาน คำถามเชิงจิตวิทยา ทำไมต้องพูดเร็ว ทำไมต้องรีบจบ เขากำลังกลัวอะไร คำตอบที่เป็นไปได้ กลัวเปิดเผยตัวตนจริง เพราะเคยถูกปฏิเสธในอดีต เพราะไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ฉันคิดจะเป็นที่ยอมรับ เคยชินกับการถูกขัดจังหวะ เมื่อเคยพูดแล้วไม่มีใครฟัง คนเราจะเริ่มพูดเร็วลง พูดให้จบก่อนจะโดนขัด เป็นนกลไกป้องกันที่เกิดจากการไม่เคยได้พื้นที่ เขากำลังซ่อนความจริงบางอย่าง อาจเกี่ยวกับเรื่องในอดีต ความรู้สึกผิด ความเสียใจ หรือปมในใจที่ยังไม่คลี่คลาย ลักษณะที่ควรสังเกต ไม่สบตาเวลาพูด พูดแล้วรีบหลบสายตา เปลี่ยนเรื่อง น้ำเสียงเร่งเร้า เหมือนไม่อยากอยู่ตรงนั้นนาน ไม่ค่อยพูดถึงตัวเอง หรือความรู้สึก Insight ถ้าคุณมีคนใกล้ตัวแบบนี้ อย่าเร่งให้เขาเปิดใจ อย่าบังคับให้เขาพูดยาวขึ้น เพียงแค่อยู่ตรงนั้น ฟังเขาโดยไม่ตัดสิน ก็อาจเพียงพอที่จะทำให้เขากล้าค่อยๆ เปิดเผยความในใจ บางคนพูดน้อย เพราะเขารู้ว่าความจริงในใจของเขา อาจไม่มีใครพร้อมจะฟัง